วันมหาภาวนาขึ้น15ค่ำกับแรม1ค่ำเนี่ย มีข่าวที่ อึกกระทึกคึกโครมน่าตื่นเต้นกันไป สำหรับชาวพุทธ กระจายกันไปทั่วโลกเลยแต่ตื่นเต้นกันแถวชาวพุทธ ถึงก็ไปจองที่กันริมน้ำโขงเลย ที่อำเภอโพนวิสัย เราเห็นดวงไฟลูกไฟเนี่ย ลอยขึ้นมา จากกลางแม่น้ำโขง เป็นดวงเล็กๆแต่รวมรัศมีของแสงออกมาเนี่ย ก็ขนาดลูกฟุตบอลนั่นแหละเพราะมันอยู่กลางแม่น้ำ บางคนเห็นลอยต่ำบางคนก็ลอยสูงขนาด ต้นตาล บางทีสูงกว่านั้น ก็ต่างก็มีนานาทัศนะ บ้างก็บอกว่ามนุษย์ทำ บ้างก็บอกว่าไม่ใช่มนุษย์ทำเพราะว่าทำยากเนื่องจากน้ำตรงนั้นมันลึกเป็น100 เมตร บอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดจาก ธรรมชาติ บ้างก็ว่าเป็นบ้องไฟพญานาค ก็มีนานาทัศนะ เขาก็ว่ากันอย่างนั้น ในฐานะว่าเราเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เราก็น่าจะมีทัศนะของเราบ้าง ซึ่ง มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเขาก็ถือว่า โรงเรียนอนุบาลจะไปเอาอะไรกันนักหนา ให้ฟังเป็นนิทาน คือเรื่องเล่า เอาฟังสบายๆฟังกันเพลินๆเล่นๆ ดูเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าวันออกพรรษาของลาวเนี่ยจะก่อนเราวันหนึ่งนะ ก่อนเราวันแต่บางปีมันก็มาพ้องกัน และดวงไฟที่ขึ้นไปสวยๆเนี่ย บางปีก็มี วันเดียว บางปีก็มี2 วัน คือวันขึ้น15ค่ำกับแรม1ค่ำบางปีก็ขึ้นที่เดียวที่โพธิวิสัย บางปีก็ หลายที่ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้น ในห้วยหนอง ในคลองในบึงชักจะมีกันใหญ่ แสดงว่าเรื่องนี้ต้องมีเหตุ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน นี่ประชาชน นี่ลำน้ำโขง นี่เขาตื่นเต้นกัน นี่คือดวงไฟที่ขึ้น จากลำน้ำ มันสูงนะเนี่ย บางท่านบอกว่า ลอยสูงถึง100 เมตรก็มี ยอดตาลก็มี ในแม่น้ำโขงกว้างนะ โดยไกลอาจจะเห็นเล็กๆแต่ถ้ารวมรัศมีคือความสว่างเลยนะ มันก็น่าลูกฟุตบอล ลูกบาสบ้างบาสเกตบอลเลย อย่างนั้นกัน ทีนี้ เราก็มาฟังทัศนะของเราบ้าง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า แผ่นดินของประเทศลาวปัจจุบันเนี่ย ในสมัยก่อน อย่าลืมนะนี่ฝันในฝันนะ เล่าฟังเพลินๆนะ เคยมีเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่ง ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ในผืนแผ่นดิน ของประเทศลาว ในสมัยนั้น พระพุทธศาสนายังไม่บังเกิดขึ้น แต่บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข เพราะว่าพระราชาผู้ปกครองประเทศนั้น ทรงมีทศพิธราชธรรม มีธรรมราชา คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ปกครองประเทศ และโดยเฉพาะพระราชาพระองค์นี้เนี่ยมีปุโรหิตท่านหนึ่ง เป็นคนจิตใจดีดี ใจงาม มีปัญญามาก แล้วก็ชำนาญในไตรเพท ปุโรหิตท่านนี้ก็จะมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรม บวงสรวงพญานาค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ปุโรหิตท่านนี้ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้นะ จิตใจท่านงาม เวลาจะตัดสินคดีความแล้วก็บริสุทธิ์ยุติธรรม ใจท่านก็ผูกพันกันนาคเนี่ยมาก ท่านก็ประกอบพิธีอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีทุกปี จนกระทั่งท่านหมดอายุไข เพราะความผูกพันกันนาค กับบุญกุศลที่ท่านทำ ในระดับที่ ดีของชาวโลก ในยุคที่ พระพุทธศาสนายังไม่บังเกิดขึ้น เป็นยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองของไตรเพท เพราะฉะนั้นพอท่านละโลกแล้วท่านก็เลยไปเป็น พญานาค คือเป็นหัวหน้าของนาค ปกครองชุมชนนาค มีกายสีทอง สวยงาม ซึ่งเมือง ของนาคของท่านนี้เนี่ยอยู่ใต้ลำน้ำโขง นาคมีอยู่3ระดับ ระดับล่างระดับกลางระดับสูง ระดับสูงก็อยู่ชั้นจตุมหาราชิกา ระดับกลางๆก็ลดหย่อนกันลงมา ระดับล่างก็อยู่ในระดับพื้นมนุษย์ข้างใต้ มีภพของเขา เป็นบ้านเมืองที่ สวยสดงดงาม พอสมควรทีเดียวแหละ ก็ปกครองชุมชนนาค ในละแวกนั้นซึ่งกว้างนะ เพราะบาดาลนี่กว้างขวางในละแวกนั้น นี่น้ำโขง นี่แผ่นดินที่รองรับ ใต้ลงไปเนี่ยก็เป็นบาดาล มันจะเป็นโพรงเป็นเมืองนั่นแหละ อยู่ข้างใต้ ใต้แผ่นดินเนี่ย ที่จริงมันใต้ลงมาเยอะนะ แต่ถ้าวาดงั้นมันก็ไม่รู้จะ เห็นน้ำยังไงเอาว่าอยู่ในระดับนี้กันก่อนกันแล้วกัน ทีนี้ก็ พญานาคท่านนี้เนี่ย ตอนอยู่ในเมืองนาคเนี่ย ท่านจะแปลงกาย เป็นมนุษย์เป็นเทพอะไร เป็นกายทิพย์ที่เหมือน คล้ายๆมนุษย์ แต่ก็มีเครื่องประดับงดงาม แล้วก็ ท่านปรารถนาพุทธภูมิมานานแล้วนะ ตั้งแต่ตอนก่อนเป็นปุโรหิต มีเชื้อสายปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แม้มาเป็นปุโรหิตก็มีความรู้สึกลึกๆอยู่อย่างนั้นมันเชื้อมันติดมา นี่ก็แปลงกายจากนาคมาเป็น กายทิพย์ ข้างบนเปลือย แล้วก็มีเครื่องประดับ เครื่องประดับสวย ที่รัดแขนก็ดี ที่คล้องคอก็ดี แม้แต่ กระบังหน้ากรอบหน้า รัดเกล้าอะไรก็จะเป็นรูปนาค ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ท่านได้ข่าวท่านก็มีความปลื้มปิติ มีความเลื่อมใสมาก โดยเฉพาะวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ทางบันไดเนี่ยมันมองเห็นในอากาศ ไกลๆก็เห็นใกล้ๆได้ ด้วยพุทธานุภาพ เทวดาสวรรค์มนุษย์ อบาย เห็นถึงกันตลอด ท่านก็เห็นด้วย โอ้โห ปลื้มมีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก บวกกับเชื้อเดิมที่เคยปรารถนาเอาไว้ในการก่อนและในวันนั้นก็ตั้งความปรารถนาด้วย ว่าขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ในพระคัมภีร์ก็เลยเห็นไหมว่าแม้แต่สัตว์เล็กๆน้อยๆก็ยังตั้งความปรารถนาเพราะเห็นพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ นาคท่านนี้ ก็เห็น เนี่ยเห็นบันไดลอยยื่นมาเดินลงมากลางอากาศ เห็นไกลๆแต่เหมือนใกล้ ด้วยพุทธานุภาพแต่ของเราเนี่ย ไกลก็คือไกลใกล้คือใกล้ ถ้าจะให้ใกล้เราก็ต้องส่องกล้องทางไกล อันนั้นเหมือนติดเลนลงมาด้วยพุทธานุภาพ ซึ่งมันเป็นอจินไตย มันเหนือความนึกคิดของมนุษย์ซึ่งมีขอบเขตจำกัดดวงปัญญาจำกัดมากมนุษย์ ท่านก็เริ่มใสมากเลย เพราะฉะนั้น เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ท่านและก็บริวารที่มีศรัทธา อยากจะประพฤติพรหมจรรย์รักษาศีล เหมือนพญานาคที่ชื่อภูริทัต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยไปเสวยพระชาติเป็น ก็ออกจากเมืองบาดาล มาเป็นทีม มารักษาศีล ที่ใต้ ลำน้ำโขง แต่ท่านเป็นกายละเอียดนะ ซึ่ง ก็สามารถแปลงให้มันหยาบได้ มนุษย์ผู้มีบุญก็จะเห็น